ชื่ออะไรนะ เอ้ยเอ้ยลูก มาแล้วร้อยเวร เออไอ้สอยสั่งว่ากูรู้แล้วใครเป็นที่โกน ไอ้สอยสั่งว่ากูรู้แล้ว
ชี้ก่อนชี้ก่อนนะ
จุดสองสองเลยว่ะเออไม่ใช่เก้าอ่ะ
จุดสองสองใช่ไหมครับ
น่าจะจุด
อันนี้เป็นพ่อใช่ไหม
ครับผม
ชื่อ
ผมชื่อพดุงศักดิ์ เบอร์โทรผมว่า ศูนย์แปดห้าสองครั้งครับศูนย์แปดห้า
ห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้า
เจ็ด
เจ็ดหก
สองห้า
ก็ลูกชายขี่รถซาเล้งไปกับเพื่อน แล้วก็สักพักนึงเขาก็ขี่กลับมา ก็ขี่กลับมาก็กินข้าวกันเสร็จนี่แหละเขาก็ขี่ออกไปแล้วก็ขี่กลับมา ตอนนี้เขาบอกเพื่อนเขาก็เลยขี่มาจอดหน้าบ้านเขาก็เลยบอกว่าป้า เขายิงปืนมาโดนไอ้เมี่ยงมัน ก็เลยหันไปดูก็นึกว่ามันพูดเล่นกันหันไปดูก็เลือดเต็มหลังลูกชายแล้วเลือดเต็มมือเต็มหลัง ก็เลยพามาส่งโรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อเขาไม่ได้ไปมีเรื่องมาก่อน
ไม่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 
คือขับรถเล่นกันเฉยๆจู่ๆก็โดนกระสุนเลย
ใช่
อ๋อครับผม